ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังจะสอบ สามสิบแปด โครงเล็บสองนะครับ หรือใครที่กำลังจะสอบครูครูผู้ช่วยนะครับ กรณีพิเศษกรณีปกตินะครับ หรือพอรองพอนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับการสอบนะครับ ออกน้อยแต่ออกนะนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อมากสุดก็คือ สอง ข้อนะครับ ตามหลักสูตรที่ใช้สอบต่างๆนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเป็นแผนแม่บทนะครับในการพัฒนาประเทศ เป็นแผนระยะยาวนะครับ มีกำหนดระยะเวลาคือ ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ มีอยู่ หก ภารกิจนะครับ เรานิยมท่องกันมั่นขันคนคมล้อมรัฐนะครับ มั่นขันคนคมล้อมรัฐนะครับ ส่วนใครที่จะสอบนะครับ สามสิบแปด ควงเล็บสองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับใช้ได้แน่นอนนะครับ ข้อสอบอาจจะออกพื้นๆนะครับว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับ ฉบับแรกของประเทศไทยใช้ตั้งแต่ปีไหนนะครับ ฉบับนี้เป็นฉบับแรกนะครับ ฉบับนี้เป็นฉบับแรกนะ นั่นก็คือใช้ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ถึง แปดสิบ นะครับ หกหนึ่ง ถึง แปดสิบ นะ แต่ถ้าเขาถามว่าแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับ เริ่มใช้ฉบับแรกตั้งแต่ปีใดนั่นก็คือ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็คือแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับ แผนการศึกษาแห่งชาตินะครับ อันนี้คือข้อสอบยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ที่สามารถออกได้นะครับ อ่า สามารถออกได้นะว่าเริ่มใช้ตั้งแต่ปีใดถึงปีใดนะครับ ถ้าข้อสอบออกพื้นๆความจำก็คงออกเกี่ยวกับอายุนะครับ ช่วงวัยของยุทธศาสตร์ชาติว่าจากจากไหนถึงไหนนะครับ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะ สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตราใดกำหนดให้รัฐพึงมียุทธศาสตร์ชาตินะครับ เป็นเป้าหมายในการพัฒนาประเทศนะ ตามหลักธรรมาภิบาลนั่นก็คือมาตรา หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า ตามหายุทธศาสตร์นะ อันนี้ก็เก่งๆไว้นิดนึงนะครับ นิดนึงนะ หกห้าหกห้า นะครับ สาม คำว่าประชารัฐในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่มีการกล่าวถึงเนี่ย ประกอบด้วยกี่ยุทธศาสตร์นะครับ ประชารัฐนั่นก็คือเป็นรัฐของประชาชนนะครับ เป็นรัฐบาลของประชาชนนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ ประกอบด้วยกี่ยุทธศาสตร์ เออ อันนี้ข้อนี้น่าสนนะครับ เก่งไว้หน่อยนะ ประกอบด้วย หก ยุทธศาสตร์นะครับ ประกอบด้วย หก ยุทธศาสตร์นะ ข้อนี้มั่นขันคนคมล้อมรัฐนะครับ การศึกษาก็จะอยู่ในสายงานการศึกษาเนี่ยจะอยู่ในคนนะครับ ก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะลงลึกนิดนึงนะครับ อ่าถ้าข้อสอบออกแบบนี้ กาฝนฝนดำๆนะครับเอาแต้มเลยนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติประกอบด้วยกี่ยุทธศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นมหาลัยสวนดุสิตเขาออกแบบนี้เลยนะครับจำได้ก็ได้แต้มเลยนะ รู้รับปรับใช้หมายถึงอะไร รู้รับปรับใช้ในยุทธศาสตร์ชาติหมายถึงข้อใดนะครับก็คือการรู้จัก รับ นะครับ และก็นำเทคโนโลยีมาปรับใช้นะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับรู้รับปรับใช้หมายถึง การนำเทคโนโลยีเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ คน รุ่นใหม่นะครับ รู้นะครับ คนรุ่นเก่ารับและก็เอาไป ปรับใช้นั่นเองนะครับ ห้า ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง มีเป้าหมายสำคัญ ในภาพรวมระยะ ยี่สิบ ปีที่เป็นรูปธรรมชัดเจนคือ ข้อไหนครับ ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขนะครับ อ่า อันนี้คติพจน์นะครับ อันนี้เขาถามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงก็คือด้านแรกเลยนะเนี่ย ด้านแรกนะครับ ด้านความมั่นคงนี่คือด้านแรกเลยนะ ก็คือ ด้านความมั่นคงเนี่ยภายใน ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับอยากเห็นภาพแบบไหน ภาพที่เขาเห็นนั่นก็คือประเทศชาติมีความมั่นคงมั่นคงทางด้านอะไรด้านทหารนะครับด้านเศรษฐกิจด้านความเป็นอยู่นะครับและประชาชนมีความสุขอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดด้านความมั่นคง นะที่รัฐอยากให้เกิดขึ้นนะครับ อ่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอันนี้เป็นคติพจน์ของยุทธศาสตร์ชาตินะครับถ้าข้อสอบถามว่าข้อใดคือคติพจน์ของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับท่านต้องฝนดำๆเลยนะมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืน ฮะ โอเคข้อต่อไปข้อที่หก อันนี้เป็นฉบับพกพาเข้าห้องสอบเลยนะถ้าข้อสอบออกตามนี้หรือผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะมีบิดคำบิดอะไรเนี่ยฝนดำๆเอาแต้มเลยนะครับข้อใดไม่ใช่การเปลี่ยนโฉมบทบาทครู ให้เป็นครูยุคใหม่ นะครับ คือการเปลี่ยนบทบาทครูเนี่ยนะครับ จาก Teach and Chalk นะครับก็คือสอนอยู่หน้ากระดานเนี่ยไม่ใช่แล้วเขาให้ครูเป็นอะไรเป็นโค้ช นะครับเป็นอะไรเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ นะครับหมายความว่าให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์นะครับสามารถที่จะ ต่อยอดหรือค้นหาองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง แต่แต่เดิมเนี่ยเราใช้ลักษณะ Talk and Chalk ก็คือครูอยู่หน้ากระดานนะครับเขียนนักเรียนจด ซึ่งเขาคิดว่า การเรียนการสอนแบบนี้มันล้าหลังแล้วก็ไม่ทันกับยุคสมัยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนบทบาทจากครูให้เป็นครูยุคใหม่นั่นก็คือให้เป็นโค้ชหรือผู้อำนวยการเรียนรู้นะ อย่างเช่น นักเรียนอาจจะค้นหาหรือปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ สามารถที่จะค้นคว้า ไอ เอส ของตัวเองขึ้นมา เรียนรู้จากการสืบค้นจากการทดลองปฏิบัติ แล้วก็สรุปองค์ความรู้ออกมาให้ได้ นั่นก็คือสิ่งที่เขาต้องการนะครับ ก็คือให้เป็นโค้ชแล้วก็ผู้อำนวยการเรียนรู้สองคำนี้นะครับสำหรับคำว่าครูยุคใหม่ในยุทธศาสตร์ชาติ ข้อเจ็ด แผนการแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์ใดสำคัญที่สุดนะครับ ยุทธศาสตร์ใดสำคัญที่สุดนะครับ คือตามเนื้อบทกฎหมายเนี่ย อันไหนขึ้นก่อนอันนั้นสำคัญนะครับ อันไหนขึ้นก่อนอันนั้นสำคัญนะ ข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงนะครับ ด้านความมั่นคงอันนี้ รัฐต้องการให้เกิดความมั่นคงทั้งด้านพลังงานเศรษฐกิจสังคมนะครับ จนสุดท้ายประชาชนมีความสุข นี่ก็คือภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในระยะ ยี่สิบ ปีนะครับ ฉะนั้นข้อที่เจ็ดนะครับ เขาถามว่า ยุทธศาสตร์ใดสำคัญที่สุดนะครับ เรามองหาข้อแรกเลยนะ นั่นก็คือยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง ถ้าท่านอยากรู้ว่าทั้งหกยุทธศาสตร์นี้มีอะไรบ้าง ท่านต้องเข้าไปสืบค้นและดูฉบับจริงนะ ท่านต้องเข้าใจว่าฉบับนี้คือฉบับที่ท่านต้องพกพาเข้าห้องสอบนะครับ แปด การปลูกฝังและพัฒนาทักษะนอกห้องเรียนนะ ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้าง ศักยภาพทรัพยากรมนุษย์เนี่ยของครูจะอยู่ยุทธศาสตร์นี้นะครับ เป็นยุทธศาสตร์ที่สามนะ เป็นยุทธศาสตร์ที่สามนะ เขาบอกว่าการปลูกฝังและพัฒนาทักษะนอกห้องเรียนเนี่ย นะครับ เน้นใครในการพัฒนาทักษะคำตอบก็คือพ่อและแม่นะครับ จะต้องเป็น เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ให้ความรู้หรือพัฒนาทักษะที่อยู่ นอกห้องเรียน นะครับ เขาไม่บอกว่าผู้ปกครองนะ ข้อสอบไอในยุทธศาสตร์เขาบอกว่าพ่อและแม่นะครับ รัฐพึงจัดให้มีสิ่งใดเป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน แน่นอนนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติก็คือเป้าหมายนะ keyword หรือ ถ้าเขาถามเป้าหมายในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ท่านมองหายุทธศาสตร์ชาติได้เลยนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมีระยะเวลากี่ปีครับ ยี่สิบ ปีนะ แบ่งออกเป็น part part ละห้าปีนะครับ part ละห้าปีตามอะไร ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมแห่งชาติ ตอนนี้ถึงฉบับที่ สิบสาม นั่นเองนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติเริ่มปีไหนนะครับ หกหนึ่งถึงแปดศูนย์ นั่นเอง คติพจน์คืออะไร มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน นะ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน นี่คือคติพจน์นะครับ สิบ อันนี้ข้อสอบจริงนะครับของผอ.โรงเรียนนะ แต่เขาไม่ได้ถามโป้งๆแบบนี้นะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติในการพัฒนานักเรียน เขาถามประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีช้อยหลอกนะครับ แต่ข้อที่ถูกก็คือเขาสร้างคนดีและเก่งสุดท้ายเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ คุณภาพนั่นก็คือสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นทั้งคนดีทั้งคนเก่งนะครับ อย่างเงี้ยที่เขาต้องการนะ เดี๋ยวผมลบออกก่อนปุ๊บ เขาถามว่าคนไทยเป็นคนดีคนเก่งและมีคุณภาพพร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์ในข้อใดนะครับ แน่นอนนะครับ คำนี้นะครับต้องไปโผล่ในยุทธศาสตร์ที่สาม นั่นก็คือการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะ อ่า อันนี้นะครับ ฝนเข้มๆดำๆเลยนะครับ น่าออกนะข้อนี้ สิบเอ็ด ไม่ใช่น่าออกออกแล้วนะครับ ออกจริงด้วยข้อนี้ สิบเอ็ด การปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีการเปลี่ยนโฉมบทบาทครูให้เป็นครูยุคใหม่นะครับ จากครูผู้สอนเป็นอะไรครับ เป็นโค้ชหรือผู้อำนวยการเรียนรู้ อันนี้ผมเน้นย้ำไปแล้วนะครับ แต่ก็เอามาย้ำอีกนะครับ เอามาย้ำอีกเพราะว่ามันมีแนวโน้มออกสูงนะครับ แนวโน้มออกสูง ขอให้ออกนะครับ ขอให้ข้อสอบที่ผมเก็งมาเนี่ยออกตามนี้นะครับ ให้ท่านได้มีแต้มนะ สิบสอง คนไทยในอนาคตมีความพร้อมทั้งกาย กายทั้งใจทั้งสติปัญญาเนี่ย มีทักษะที่จำเป็นนะครับ มีทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษ ที่เขากำลังพูดถึงเนี่ย เขาพูดถึงอะไรครับ พูดถึงการพัฒนาพัฒนาการ เอ่อ พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะครับ ตรงกับยุทธศาสตร์ใดเห็นไหมครับเนี่ย นั่นก็คือด้านพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะครับ คือพัฒนาให้มีความพร้อมทั้งกายทั้งใจทั้งสติปัญญานะ มีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ สามารถโต้ตอบกับต่างชาติได้แหละนะครับ สิบสาม ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข มีเป้าหมายสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติข้อใดนะครับ คำตอบนั่นก็คือด้านความมั่นคง ซึ่งผมได้เคยออกไปแล้วนะครับ สิบสี่ คติพจน์ประจำชาติไทยนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติตรงกับข้อใด อันดับแรกระวังช้อยนะครับ มั่นคง แล้วก็มามั่งคั่ง สุดท้ายทำไมครับ ยั่งยืน เมื่อมั่นคงแล้วนะครับ ต้องมั่งคั่ง มั่งคั่งนั่นก็คือเศรษฐกิจนะ ประชาชนกินอยู่ดีกินดีนะครับ สุดท้ายยั่งยืนนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่า ร่ำรวยแค่แป๊บเดียวนะครับ มีความสุขแป๊บเดียวสงครามเข้าอีกแล้วนะครับ เอ่อ เดินขบวนกันอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะครับ สิบห้า โอ้ข้อนี้นะครับ ตอบคอควายนะครับ มั่นคง มั่งคั่ง และก็ยั่งยืน สิบห้า พื้นฐานแนวคิดต่อยอดอดีต ปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าในอนาคต ตรงกับเป้าหมายยุทธศาสตร์ในข้อใด อืม ข้อนี้นะครับ นั่นก็คือด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันนะครับ ต่อยอดอดีต ปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าในอนาคต อ่า เป็นยุทธศาสตร์ของความสามารถในการแข่งขัน อันเนี้ยผมไปเอาคำที่มีความโดดเด่นและก็เน้นๆนะครับ ที่น่าจะเป็นข้อสอบนะ เอามาให้ท่าน ท่านก็จำไว้ให้ดีนะครับ ต่อยอดอดีต ปรับปัจจุบัน และก็สร้างคุณค่าในในอนาคต นั่นก็คือความสามารถในการแข่งขัน สิบหก การพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์มีเป้าหมายในการพัฒนาคนในทุกมิติทุกช่วงวัยตามข้อใดนะครับ ก็คือดีเก่งและมีคุณภาพ เห็นไหมครับ ข้อสอบผมเอามาเน้นย้ำบ่อยๆนะครับ ท่านต้องจำคำนี้ให้ดีนะครับ ดีเก่งและมีคุณภาพ แต่ก่อนเก่งดีมีความสุขใช่ไหมครับ แต่ยุทธศาสตร์ชาติไม่ใช่ ดีเก่งและมีคุณภาพนะครับ ผมถึงเอามาเน้นย้ำบ่อย ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ข้อใดไม่ใช่เป้าหมายนะครับ อ่า สังคมไทย เอื้อต่อการพัฒนาตลอดชีวิตอันนี้ใช่นะครับ พร้อมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คนไทยคนดีเก่งและมีคุณภาพนะครับ ข้อที่ไม่ใช่ก็คือเขาไม่ได้พูดถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเลยนะครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้นะครับ นะ ฉะนั้นข้ององูไม่ใช่นะครับ สิบแปด สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับฉบับพกพานะครับ ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ข้อใดคือตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดของเขาก็มีอยู่สามตัวชี้วัดนะครับ นั่นก็คือ โอ้นะครับ ข้อใดคือตัวชี้วัด ตัวชี้วัดของเขานะครับ นั่นก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ถ้าเขาถามถึงผลสัมฤทธิ์เนี่ยนะครับ ข้อใดเป็นตัวชี้วัดเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ผลสัมฤทธิ์นะครับ เป็นตัวชี้วัดนะครับ โอเคนะครับ สำหรับข้อสอบฉบับพกพานะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้จำเข้าไปในห้องสอบนะครับ ส่วนใครอยากได้ข้อสอบชุดนี้นะครับ ผมจะเอาลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับยุทธศาสตร์ชาติฉบับพกพาเข้าห้องสอบนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ระยะเวลาแค่ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ มีเป็นระยะเวลาที่มีคุณค่าสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะครับ สนามไหนก็ก็ขอให้พวกเราได้ มีชื่อติดนะครับ มันจะรู้สึกภูมิใจนะครับ แต่ถ้าไปสู้โดยไม่มีอาวุธเนี่ย อาวุธก็คือความรู้นะครับ ถ้าไปแล้วไปนั่งเหม่อลอยในห้องสอบเนี่ย อันนี้ก็คือ ไปเสียเงินเสียทองเปล่าๆนะครับ ฉะนั้นเอาความรู้เอาความสามารถตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็ลองปริ้นออกมาทำเองดูนะครับ แล้วก็มาเฉลยกับผมตรงนี้นะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะครับ สักวันหนึ่งนะครับ เราต้องได้ สิ่งที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ